เอาอีกแล้วปาปารัสซีเผยไป๋ลู่จางหลิงเฮ่อเคยอยู่ด้วยกัน แฟนคลับจีนถกสนั่น ล่าสุดต้นสังกัดไป๋ลู่แถลงด่วน แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีซีรีส์ออนแอร์แต่ว่าก็เป็นกระแสให้ถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องสาวชาวจีนอย่างไป๋ลู่ที่ล่าสุดก็มีข่าวลือออกมาให้แฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีปาปารัสซีรายหนึ่งออกมาเปิดเผยว่าครั้งหนึ่งไป๋ลู่และพระเอกหนุ่มอย่างจางหลิงเฮ่อเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ไป๋ลู่และจางหลิงเฮ่อเคยประกบคู่กันในซีรีส์เรื่องเล่รักวังคุณหนิงออนแอร์ไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2023 ที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงหนึ่งทั้งสองคนก็มีข่าวลือเรื่องซุ่มเดทออกมาให้เห็นอยู่ตลอด อย่างในช่วงแรกของปี 2022 ก็มีข่าวรายงานว่าไป๋ลู่และจางหลิงเฮ่อเดินเข้าออกอพาร์ตเมนต์เดียวกัน แต่นั่นก็เป็นเพียง fake news และได้มีการฟ้องร้องเอาผิดกันไปเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะมีข่าวลือเดทของทั้งคู่ออกมาอีกครั้ง เมื่อมีคนจับสังเกตเห็นว่าไป๋ลู่และจางหลิงเฮ่อใส่กำไลข้อมือแบบเดียวกัน จนคนโยงไปว่าเป็นไอเทมคู่รักหรือไม่ แต่ในตอนนั้นค่ะตัวแทนของจางหลิงเฮ่อก็ได้ออกมาแถลงชี้แจงในทันที ว่ากำไลนั้นจางหลิงเฮ่อซื้อใส่เองไม่ได้รับของขวัญจากใครมา และไม่ใช่สไตล์เดียวกันกับไป๋ลู่แต่อย่างใด ซึ่งแฟนคลับของไป๋ลู่เองก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไป๋ลู่นั้นใส่กำไลแบบนี้มานานแล้ว ก่อนที่จะมีข่าวลือเดทกับจางหลิงเฮ่อซะอีก ซึ่งก็ทำให้ข่าวลือนี้ถูกปัดตกไปในที่สุด แต่หลังจากที่เมื่อวานมีข่าวร้อนเกิดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อปาปารัสซีรายหนึ่งออกมาเผยว่าไป๋ลู่และจางหลิงเฮ่อเคยอยู่ด้วยกัน ก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตจีนออกมาถกเถียง และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย แต่ก่อนที่ข่าวนี้จะถูกเผยแพร่ออกไปแบบผิดๆทางตัวแทนของไป๋ลู่ก็ได้ออกมาแถลงชี้แจงถึงประเด็นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยทางต้นสังกัดได้แถลงว่าไป๋ลู่ยังโสด และหวังว่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องจะไม่ถูกดึงออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับการค้นหาที่มาแรงอีกต่อไป ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆโล่งใจ ทั้งยังเรียกร้องให้ดำเนินการฟ้องบุคคลที่ทำให้ไป๋ลู่เสียหายอีกด้วย แม้ที่จีนจะมีข่าวร้อนให้ดราม่ากันไป แต่ว่าที่ไทยนั้นกลับมีข่าวดีของไป๋ลู่มาให้แฟนๆได้ชื่นใจกันแล้วล่ะค่ะ เมื่อเธอนั้นกำลังจะเดินทางมาพบปะแฟนๆที่ประเทศไทย โดยการร่วมงาน iQIYI iJoy Thailand 2025 and iQIYI VIP Meet and Greet ที่จะมาพร้อมกิจกรรมสุด Exclusive ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ณ M Sphere Sphere Hall ชั้น 5 ใครที่อยากเจอสาวไป๋ลู่ก็รอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง iQIYI Thailand ได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นเพราะไป๋ลู่ยังมีซีรีส์สนุกๆรอออนแอร์ให้ทุกคนได้รับชมถึง 2 เรื่องด้วยกัน โดยเรื่องแรกก็คือ Moonlight Mystic ตำนานรักสองสวรรค์ภาค 3 ที่ได้ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างอ่าวรุ่ยเผิง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดฉายอย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่เกินปี 2024 นี้อย่างแน่นอนแล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือหลินเจียงเซียน ได้ประกบคู่กับเจิงซุนซี เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีแผนออนแอร์ที่แน่ชัดเหมือนกัน แต่ก็คาดว่าจะออนแอร์ในช่วงปลายปี 2024 นี้ ไม่ก็น่าจะต้นปี 2025 ซึ่งซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้จะฉายทางช่อง iQIYI แฟนๆ ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ